พาไปไหนนี่
จากแมง
โอ้โหงานอะไรก็ไม่รู้พาไปทั่วอย่างเดียวเลยเนาะโอ้ให้แต่ไป ได้ได้ได้ให้ยืมถ่ายก่อนเอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ได้ค้าง โอเคนะครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมซึ่งพี่โอมพามามั่วบ้านงานครับพาไปไหนนี่
จากแมง
โอ้โหงานอะไรก็ไม่รู้พาไปทั่วอย่างเดียวเลยเนาะโอ้ให้แต่ไป ได้ได้ได้ให้ยืมถ่ายก่อนเอา วัยรุ่นก็มาเยอะเนาะเออ หมวกพี่ล่ะ โอ้นี่ครับก็ไปงานทริปเป๋าอยู่ในรถ ก็ไปงานทริปของ แบงค์เล็กนะครับผมน้องแบงค์เล็ก แล้วก็ของพวกโกนิวพวกอะไรเขาจัดมากันก็เรามาเซอร์ไพรส์นะครับเราไม่ได้บอกใครนะครับว่าเราจะมาวันนี้ คือแบบเซอร์ไพรส์จริงๆไม่ได้บอกใครด้วยว่าจะมาวันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ได้ค้าง เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน ผมอยากรู้มันค้างนี่หรือว่ามันค้างล่างแค่นั้นแหละ หายแล้ว ไขควงล่ะ ไม่ค้างพี่ ไม่ต้องบิด
เรียบร้อย
เดี๋ยวค่อยบิด
สายคันเร่งอย่างดีเลย
เฮ้ยอย่าอย่าหมุนไปหน้ามันจะหลุด ถ้าหมุนไปหน้าเดี๋ยวมันหลุด โอ้นึกว่าจะไม่ได้ไปกับเขาแล้วโอ้เสีย กลับไปต้องเช็คแล้ว
โอ้ทำอย่างของพี่พังเขาจะบ้าเขาจะได้อีกแล้ว
ชิวๆไม่ต้องคิดเยอะ ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปกันดีกว่าเกือบไม่ได้ไปแล้วเมื่อกี้ ไป โชคยัง ดีครับ ดีครับมาจากไหนกันดิ อ๋อมาจากที่ไหนกัน
บ้านโปโลครับโปชัยครับ
อ๋อฮะ
โปชัยครับโปชัยครับ
อยู่ที่ไหน
นี่แหละครับทางมาเนี่ยครับ
ร้อยเอ็ด อ๋อร้อยเอ็ด
พี่มากี่คนครับ
มาประมาณสิบคนครับ
พี่จังหวัดไหนครับ
อยู่บุรีรัมย์ครับ เป็นไร
เอาลองกล้องเช็คกล้องเช็คกล้อง
อ๋อผมถ่ายอยู่ไหม เปล่า นานแล้วนะครับที่เราไม่ได้ออกมาขี่รถเล่นกันอย่างนี้นะครับผม ไม่รู้ มาก็ไม่รู้เหมือนกันเดาสุ่มๆมา นานแล้วนะครับทุกคนนั่นไงใครยืนมองแล้วเอาแล้วพวกมึงโดนแน่นอน <laughs> เราก็ขี่ดีๆออกไปดีๆเนาะ เดี๋ยวเราออกไปแบบน่ารักน่ารักดีกว่าพี่ ไม่ได้ใจ จ่ายเงาะจ่ายเงาะ คือเรามาแบบเด็กน่ารักวันนี้ เอาดีดิ สิบกว่าสิบกว่า
มีตำรวจไหมครับ โอ้
อุ้ย
ไม่กล้าไปเด้อ
รู้เรื่องเลยกลับบ้านดีกว่าอย่างนี้
บอกแล้ว
โอ้เสีย ฮะ
บุรีรัมย์บ่ได้บุรีรัมย์บ้าน
บ้าที อยู่ขอนแก่นดี โอ้
เดี๋ยวครับจะน้ำเข้ามาเติมเงินปอนชุดปอนอยู่ด้วย
ใช่พี่หิวน้ำมากเลยตอนนี้เดี๋ยวกินน้ำก่อนนะครับทุกคนไป โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อนะครับผมตอนนี้โอ้โหพี่เบิกตังค์ซื้อโซ่หน่อย ดูมาดูสภาพโซ่ โอ้โห โอ้ เบิกตังค์ซื้อโซ่หน่อย
เฮ้ยเดี๋ยวว่าด้วย
ดู ดูสภาพโซ่อะโอ้
โอ้ยเองขับเองก็เอาตังค์เองนี่แหละมาขอพี่นี่ห้องกระไดเนี่ย
เบิกไงใช้เงินพี่ให้คุ้มพี่รวย มีพี่รวยอย่างนี้แหละโอ้โหชิวๆเนาะเขาพูดเนาะ เอาเขาไปกันหมดแล้ว
เราตามพวกนี้ไปดีกว่าเพราะว่าเราไม่รู้ทางเลย
ใช่ให้เขาเป็นผู้นำบ้าง เรามาจากบ้านนอกจริงๆอันนี้
ไม่รู้ทางเลย
โอ้ ถามเขาดูไปทางไหน
ตามพวกนี้แหละตามมันไปเราไม่รู้ทางโอ้พวกนี้มัน
เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น อันนี้เจ้าถิ่นถามเขาดูไปทางไหน
ไปทางไหนนี่ตกลงตรง ไกลไหม ไม่ครับ
ไปเขียวแล้วไปเขียวแล้ว
ตามเลยตามเลยตามไป
ไป เดี๋ยวตามไปนะครับผม โอเคครับคน น่าจะใกล้ถึงแล้วเนี่ย อุตส่าห์บอกอุตส่าห์เข้าไปหาบอกว่าไม่ได้มาดิ
อันนี้ก่อนอะไร
ไปไม่รู้เหมือนกันถามเขาดูอ่ะเขาจอดทำอะไรกัน
อันนี้ตำรวจหรือเปล่า
ไม่รู้ถามดูพี่เผื่อมีตำรวจมีอะไร เออ โซนิกยังรอ เอเขาจอดทำอะไรกันครับ เขาเขาจอดทำอะไรกันครับ
เขาจอดอะไรตำรวจเนี่ย
อ๋อไอ้ทางเข้าอยู่ตรงไหนนี่ครับ
ไอ้ตีราคารถผมเนี่ย ไปขึ้นหาไป หาไหนฟังเสียงวันเนี่ย เอาดิโอ้โชคดีโชคดีครับ
โอ้
ฟังเสียงกันเนี่ย
ทางไหนครับเอเข้าไปทางไหนกัน ใช่ไหมน่ะ ถูกทางไหมนี่
ตามมาเลยตามมาเลยเนี่ย
ไม่ชินทางนะไม่ชินทาง เฮ้ย รถล้มรถล้มรถล้ม เขารถล้มนะครับเดี๋ยวไปดูเขาก่อน เอาเป็นไรอ่ะ โอ้รถล้มพี่ เจ็บอยู่ด้วยนะ ดูกันพี่ โอ้วันนี้เจอสองคนแล้วนี่
แต่ว่า
เออ
เออผิดรูปแล้วพี่
ขานผิดรูป จากแล้ว
รอรถหรือว่าไง
กระเป๋าพยาบาลไม่เคยติดมาด้วยพวกเรามาพอดีแหละแป๊บหนึ่งดูเขาก่อน